สายลายนะครับจะมาเข้าบนเบรกเกอร์ สาย neutral ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์ ออกจากเบรกเกอร์นะครับ สายลายก็จะมาเข้าเต้ารับตัวที่ 1 จ้ำจากเต้ารับตัวที่ 1 มาเต้ารับตัวที่ 2 สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานปลั๊กพ่วง หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ กล่องพลาสติกกันน้ำ หน้ากากเบรกเกอร์ เบรกเกอร์กันดูด หน้ากาก 6 ช่อง เต้ารับคู่มีกราวและม่านนิรภัย เคเบิลแกน ปลั๊กยาง 3 ขา ไพลอตแลมป์วัดแอมป์ ไพลอตแลมป์วัดโวลต์ สาย VCT ขนาด 3x2.5 และข้อต่อสายนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ เราจะเอาเต้ารับคู่แบบมีกราวนะครับ ประกอบเข้ากับหน้ากาก 6 ช่องนะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นลาย ตรงกลางนะครับก็จะเป็นกราว ส่วนข้างล่างสุดนะครับก็จะเป็น neutral นะครับ ลาย กราวและก็ neutral นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ เราก็จะเอาเบรกเกอร์กันดูดนะครับ ประกอบเข้ากับตัว หน้ากากเบรกเกอร์นะครับ สายนะครับจะเข้าบนเบรกเกอร์นะครับ ลายและ neutral ออกก็จะเป็นลายและ neutral นะครับ ตัวนี้ก็จะยึดด้วย สกรู2ตัวนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเอาตัวเบรกเกอร์นะครับ ประกอบเข้ากับกล่องพลาสติกกันน้ำนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เข้ากับกล่องพลาสติกกันน้ำ ก็จะยึดด้วยสกรู2ตัวนะครับ ข้างล่างตัวครับข้างบนตัว ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น เต้ารับคู่นะครับ เราก็จะประกอบเข้ากับตัว กล่องพลาสติกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะยึดด้วยสกรูเหมือนกันนะครับ4ตัว ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น ไพลอตแลมป์นะครับสำหรับวัดโวลต์นะครับ เราก็จะประกอบเข้าไปเลย ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น วัดแอมป์นะครับ เบรกเกอร์กันดูด เต้ารับคู่แบบมีกราวและม่านนิรภัย ไพลอตแลมป์วัดโวลต์วัดแอมป์ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเคเบิลแกนเราก็จะประกอบเข้ากับตัว กล่องพลาสติกนะครับ เราก็จะสอดสาย VCT นะครับ เข้าไปในกล่องพลาสติก แล้วก็จะล็อกด้วยเคเบิลแกนนะครับเพื่อไม่ให้สายมัน ขยับนะครับไม่ให้จุดต่อสายข้างในนะครับ เกิดการขยับ และหลุดนะครับ เราก็จะล็อกด้วย เคเบิลแกนนะครับสายก็จะ ไม่ขยับ จุดนี้นะครับก็จะมี สายลาย สายนิวตันและสายกาวนะครับสายลายก็คือสายสีน้ำตาล สายนิวตันนะครับสายสีฟ้า สายกราวนะครับสายสีเขียวคาดเหลืองหรือสายสีเขียวนะครับ สาย3เส้นนี้นะครับสายลายและสายนิวตันนะครับก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสายลาย ก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์ สายนิวตันนะครับ ก็จะเข้าบนเบรกเกอร์เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นสายลายฝั่งนี้ก็จะเป็นสายนิวตันนะครับ ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าตัว เต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ จุดนี้นะครับออกจากเบรกเกอร์ ก็จะเป็นสายลาย ออกจากเบรกเกอร์นะครับมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground และก็จะไปเข้าตัว ไพลอตแลมป์สำหรับวัดโวลต์นะครับก็คือจะเป็นจุดนี้นะครับ ออกจากเบรกเกอร์นะครับเข้า1เส้นสายลายออกจากเบรกเกอร์ก็จะเป็นสาย2เส้นนะครับสำหรับไปหาตัวเต้ารับคู่และ pilot lamp นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสาย neutral นะครับ ออกจากเบรกเกอร์ ก็จะไปเข้า pilot lamp และเต้ารับคู่นะครับ ก็จะมีสาย2เส้นเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับวัดแอมป์นะครับเราก็จะเอาตัว แม่เหล็กตัวนี้นะครับสอดเข้าไปในสายเส้นนี้สองเส้นนี้นะครับ สายลายก็จะมาเข้า เต้ารับ ตัวที่1ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะจำจากเต้ารับตัวที่1มาเต้ารับตัวที่2นะครับข้างบนนะครับก็จะเป็นลาย ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นสายนิวตันนะครับก็จะมาเข้าเต้ารับตัวที่1ครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับตัวที่1จำจากเต้ารับตัวที่1มาเต้ารับตัวที่2นะครับ สายลายสายนิวตันส่วนสายกาวนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสายกาว สายกาวมาจาก ปลั๊กยาง3ขานะครับก็จะมาเข้าตัว เต้ารับตัวที่1สายกาวนะครับจะไม่ผ่านเบรกเกอร์เหมือนกับสายลายและสายนิวตันนะครับ เราก็จะจำจาก เต้ารับตัวที่1มาเต้ารับตัวที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสายอยู่2เส้นนะครับสายลายและสายนิวตันนะครับที่ออกจาก เบรกเกอร์นะครับก็จะมาเข้า pilot lamp นะครับสำหรับวัดโวลต์และวัดแอมป์ สายลายนะครับที่ออกจากเบรกเกอร์นะครับก็จะมาเข้า pilot lamp นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วัดโวลต์นะครับ เราก็จะมาเข้า pilot lamp วัดโวลต์ แล้วก็จะจำจาก pilot lamp นะครับวัดโวลต์นะครับ นี่นะครับวัดโวลต์ ก็จะมาเข้า pilot lamp สำหรับวัดแอมป์นะครับ สายลายนะครับก็จะมาเข้าที่ x1 เส้นนี้นะครับก็จะเป็นสายนิวตันนะครับก็จะมาเข้าที่ ไพลอตแลมป์เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมาเข้าที่ วัดโวลต์นะครับ แล้วก็จะจำจาก วัดโวลต์นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมาเข้า ไพลอตแลมป์นะครับสำหรับวัดแอมป์ ครับตัวนี้ก็จะเป็นวัดแอมป์นะครับ ก็จะมาเข้าที่ X2 นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับก็จะต่อถึงกันนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับ วัดแอมป์นะครับ เสียบสายเข้าไปเหมือนกัน เราจะใช้ cable tie ตัวนี้นะครับรัดล็อกตัว วัดแอมป์นะครับ ครับก็จะล็อกไม่ให้มันขยับนะครับ สายลายนะครับจะมาเข้าบนเบรกเกอร์สายนิวตันก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์ออกจากเบรกเกอร์นะครับสายลายก็จะมาเข้าเต้ารับตัวที่1จ้ำจากเต้ารับตัวที่1มาเต้ารับตัวที่2ส่วนสายนิวตันนะครับออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าเต้ารับตัวที่1จ้ำจากเต้ารับตัวที่1มาเต้ารับตัวที่2ส่วนสายลายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ออกจากเบรกเกอร์ ก็จะไปเข้าไพลอตแลมป์นะครับสำหรับวัดโวลต์และวัดแอมป์ ส่วนสายนิวตันนะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะไปเข้าไพลอตแลมป์เหมือนกันนะครับสำหรับวัดโวลต์และวัดแอมป์ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้ากากเบรกเกอร์ หน้ากาก6ช่องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสำหรับต่อปลั๊กยาง3ขานะครับก็จะมีสายอยู่ทั้งหมด3เส้นนะครับสายลายสายนิวตันและสายกราวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปลั๊กยาง3ขา เราก็จะเอาใส่ สอดเข้าไปเลยนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสายลาย สายนิวตันและสายกราวนะครับ ลายนิวตันและกราว ลายนะครับก็จะเป็นสายสี น้ำตาลนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสายสีน้ำตาล ส่วนสายนิวตันนะครับก็จะเป็นสายสีฟ้า ส่วนสายสีเขียวนะครับก็จะเป็นสายกราวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายสีเขียวหรือเขียวคาดเหลืองก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะประกอบตัว ปลั๊กยางตัวผู้นะครับ ก็จะยึดด้วยสกรู3ตัวนะครับ แล้วเราก็จะล็อกแคมตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับไม่ให้ตัว สายไฟขยับนะครับไม่ให้ข้อต่อสายข้างในนะครับที่เรา ยึดไว้นะครับเกิดการหลุดหรือขยับนะครับ ถ้าเราล็อกแน่นแล้วครับ สายไฟก็จะไม่ขยับนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ เราจะใช้ปลั๊กยางตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปกับเต้ารับอีก1ตัวนะครับ เราก็ on เบรกเกอร์นะครับ เมื่อเรา on เบรกเกอร์นะครับก็จะมีไฟจ่ายมาให้ตัวปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับตอนนี้แรงดันไฟอยู่ที่232โวลต์นะครับ ส่วนแอมป์นะครับยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้งานตัวเต้ารับนะครับ ทีนี้เรามาลองเลยนะครับ เราจะ test ด้วยหลอดไฟหลอดนี้นะครับว่ามีไฟจ่ายมาให้ตัวเต้ารับหรือเปล่านะครับ ครับ ก็จะมีไฟจ่ายมาให้ตัวเต้ารับนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม test นะครับสำหรับปุ่มทิปนะครับ ต่อไปเรามาลอง test วัดแอมป์กันนะครับเราใช้ตัวไดร์เป่าผมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่233โวลต์นะครับ 1.8 แอมป์นะครับ 5 แอมป์นะครับเห็นไหมครับ5 แอมป์228โวลต์ และต้องขอขอบคุณร้าน NBS Electric Home พระราม 2 บางบอน ที่สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ ไฟฟ้าราคาถูกไม่ต้องรอคิวนานต้องที่ร้าน NBS Electric Home ร้าน NBS Electric Home จำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นตู้ไฟฟ้าชไนเดอร์ เบรกเกอร์ หน้ากาก ปลั๊ก สวิตช์ ยี่ห้อไดอิชิและพานาโซนิก หลอดไฟฟ้าไดชิด้าพลัส สาย PKS ท่อร้อยสายนาโน อุปกรณ์ข้อต่อ รางเก็บสายไฟ โคมไฟตะแกรง ระบบแสงสว่าง และอีกหลายรายการมีให้ท่านเลือก ร้าน NBS Electric Home ตั้งอยู่บนถนนเอกชัย อยู่ระหว่างซอยเอกชัย 50
และเอกชัย 52
เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.เบอร์โทรร้านนะครับ 098-253-9016 ส่วนลิงก์ร้านค้าผมวางไว้ข้างล่างสามารถเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆแจ้งกับทางร้านแนะนำมาจากช่องคิดได้ทำเองได้ ก็จะได้รับส่วนลด 5% ในบิลแรก ยกเว้นสายไฟสินค้าแบรนด์ชไนเดอร์และพานาโซนิกไฟฟ้าราคาถูกไม่ต้องรอคิวนานต้องที่ร้าน NBS Electric Home